เฮ้ยรถไฟมาเฮ้ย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 เดี๋ยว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  โอ้
Voi saatana.
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วทุกคน ไปครับจังหวะนี้ครับยามาตั้มครับใครจะนำครับใครจะนำครับยามาตั้มแซงยามาตั้มแซงแซงแล้วแซงแล้วแซงแล้วแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้ยามาตั้มยามาตั้มยามาตั้มแซงแซงแซงทุกคนครับตอนนี้ช่องยามาตั้มเปิดระบบสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดสมัครสมาชิกกันด้วยนะครับเพราะว่าจะได้สิทธิพิเศษมากมายครับไม่ว่าจะเป็นป้ายหลังชื่อครับเป็นรูปถังในตัดเท่ๆเลยนะครับผมและอีโมจิที่ทำขึ้นมาสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับที่สามารถใช้ได้แถมยังสามารถเข้าถึงโพสต์ส่วนตัวที่สำหรับสมาชิกเท่านั้นที่จะเห็นนะครับแถมยังได้เข้า Discord ส่วนตัวของผมด้วยและมาเล่นเกมกับยามาตั้มด้วยครับผมอย่าลืมกดสมัครกันเยอะนะครับ โลโลโทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม My Summer Car part ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย part ที่เท่าไหร่แล้วช่วยพิมพ์บอกผมทีแล้วกันนะครับผมก็วันนี้นะครับเป็นวันศุกร์นะฮะหมายถึงว่าวันศุกร์ในเกมนะครับผมก็เขาจะมีการแข่งรถนะครับกันที่สนามบินนะครับผมสนามบินจะอยู่ตรงนี้นี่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 อยู่ตรงนี้ นะครับผมซึ่งเราจะต้องขับรถไปนะฮะ แล้วก็ไปประมาณตรงนี้แหละนะครับ ซึ่งเขาจะมีทุกวันศุกร์นะครับผมวันนี้ผมก็จะลองไปดูนะไปดูซิว่าเขาจะมีจริงหรือเปล่านะครับตอนนี้คือรถเราไม่น่าจะได้ซ่อมอะไรแล้วนะครับเพราะว่าเราซ่อมไปจนแบบว่าทุกอย่างแล้วนะครับพร้อมซิ่งนะครับทุกคน นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเอารถไปซิ่งนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยตอนนี้ผมเอา mod เทอร์โบออกไปแล้วนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะขับยากนะครับก็เลยเอาออกไปจริงๆมันเป็น mod ที่ดีนะแต่ผมคิดว่ามันไม่มีก็ได้นะครับ <laughs> มันทำให้รถแรงจริงนะแต่มันบังคับยากมากนะครับผมก็เลยเอาออกไปนะครับผม ไปเดี๋ยวนี้เราจะเดินทางไปที่สนามบินนะครับเพื่อไปแข่ง drag นะครับผม นี่รถเราทำมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วล่ะ ไม่น่าจะขาดเหลืออะไรละ ไป มาดูซิว่ารถของเราเนี่ยจะสู้คนอื่นไหวหรือเปล่านะครับ บอกเลยว่าไหวแน่นอนนะ เจอช่างอั๋นฝีมือ ระดับพระกาฬนะครับ <laughs> ช่างอั๋นสักอย่างนะครับผม บอกเลยว่าสบายสบาย ไปครับผมอย่าไป หลายหลายคนก็รอมานานนะสำหรับ เกมซ่อมรถเนี่ย ผมว่า part หลังๆนี่คงไม่ได้ซ่อมเลยแล้วล่ะ เนี่ยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเล่นไปอีกถึงเมื่อไหร่นะครับ หมดคอนเทนต์เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นน่ะผมว่า <laughs> คอนเทนต์วันนี้คือจะเอารถไปแข่งนะครับผม ก็ไม่รู้ว่า วันนี้จะได้แข่งหรือเปล่านะครับ ประมาณนั้นนะเพราะว่ามีคนคอมเมนต์บอกว่ามันจะมีทุกวันศุกร์นะ เราก็จะลองไปดูนะเพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ ไปอย่าไป พอเจอทางรถไฟนะครับให้เลี้ยวขวานะครับผม ทางรถไฟอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง โอเคครับ เดี๋ยวเราจอดนะครับผม จอดแล้วก็เดี๋ยวดูรถไฟแป๊บหนึ่ง ดูแผนที่ก่อน โอเค เปิดแผนที่ขึ้นมาครับ โอเคไม่มีรถไฟใช่ไหมถ้าไม่มีก็สบายแล้วครับผม ถ้าไม่มีรถไฟก็สบายเราละ ไปยาวไป มอเตอร์เบอร์ออกไปแล้วก็จริงนะครับแต่ว่า ยังใส่ในตัดอยู่นะ <laughs> กลัวว่าจะแดกสู้เขาไม่ไหวนะครับผม ก็ยังมีในตัดอยู่นะ โอเคเราค่อยๆไปนะครับ ใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเฮ้ยรถไฟมาเฮ้ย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 เดี๋ยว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  โอ้
Voi saatana.
เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว นี่ขนาดดูแผนที่อะเนี่ย <laughs> นี่ขนาดดูแผนที่ นี่ถ้าไม่มีแผนที่มันจะขนาดไหนนะ โหดีนะผมแบบ ไหวพริบอะนะ <laughs> จริงๆได้ยินเสียงก่อน ได้ยินเสียงของรถไฟมัน ปูนมาก่อนเนี่ย ไม่งั้นแล้วตายโดนรถไฟชนตายอีก <laughs> จบแล้ว part นี้ไม่ต้องทำอะไรต่อกันแล้วทุกคน ผมก็จะถามปิดเทอมกันหรือยังเนี่ย แล้วก็สอบกันหรือยังนะครับลองพิมพ์บอกกันหน่อยนะครับผม เป็นไงบ้างช่วงนี้ สอบผ่านกันหรือเปล่า ยุคผมนี่ส่งงานไม่ครบนี่ติดรอเลยนะ ติดรอ 2-3 ตัวเนี่ย เป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไฟไม่ลนตูดไม่ยอมทำงานส่ง <laughs> ประมาณนั้น ผมเป็นคนที่แบบว่าจะมีไฟตอนที่เขาแบบว่า วันสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย เคยเป็นเหมือนกันไหมแบบงานเขาสั่งตั้งแต่ต้นปีอ่ะ แล้วเขาให้ส่งสิ้นปีเอ้า มัวแต่โม้ไงขับรถลง ถนนเลยเนี่ย งานเขาให้ส่งสิ้นปีอะไรอย่างเงี้ย ก็มาทำวันศุกร์ <laughs> ประมาณนั้นอยากให้รถมันขับ4ว่ะ ขับ2รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ ลุยอะไรไม่ค่อยได้นะครับ เฮ้ยเอาเกี้ยวเอาเกี้ยว มาแรงเกิน <laughs> ก็ใครที่กำลังสอบอยู่นะครับก็ขอให้สอบผ่านกันนะทุกคน แล้วก็ใครที่ กำลังติดศูนย์ติดรอก็อย่าลืมไปแก้กันด้วยนะครับผมแผนที่ก็บอกว่าข้างหน้าให้เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไปเจอสนามบินพอดี โอเคครับผม เลี้ยวซ้าย ไปครับ ผมว่านะ ผมว่ามันเฮ้ยนี่ ปกติมาไม่มีคนยืนนะ มีตะลุงคนนี้ยืนอยู่เว้ย มาแล้วมาแล้ว รถซิ่งมาแล้ว ลุงแกบอกว่าให้มาชิดเหรอหรือไง ยังไงลุง ลุงยังไง เปิดกระจกก่อนดิ เปิดกระจกยังไงอ่ะอ้าว อ๋อโอเค หมุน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  อุ๊ยอุ๊ยมีรถมาเพียบเลยทุกคน ว่าไงลุง เราลงจากรถก่อนดีกว่าไหม ว่าไงลุง ลงทะเบียนยังไง <laughs> ลงทะเบียนยังไงลุง ผมทะลุลุงแล้วเนี่ยเอาเรื่องว่ามีรถมาเยอะคนเอ้ยไอ้คันนั้นก็มา ไอ้คันเหลืองก็มานะครับ โอ้ยไอ้นั่นเสียงดังมากทุกคน โอ้โห โอ้ โหเอาเรื่องว่าสองคันนี้ โอ้ เสียงแม่งโคตรดัง อุ้ยคันเขียวก็มา โอ้ เฮ้ย รถมากันเพียบเลยครับ โอ้โห เฮ้ยเอาเรื่องว่าเอาเรื่องว่า ดูคันนี้ดิเสียงโคตรดังอ่ะ โอ้ เอาเรื่องเอาเรื่อง แล้วดูยางมันใหญ่มากครับทุกคนคันเขียวนั่นกำลังมา เฮ้ย burn ยาง burn ยาง มี burn ยางด้วย โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่อง ดูดิ เอาเรื่องครับ ไอ้นี่ยังมาเหมือนเดิม <laughs> เฮ้ย โอ้ดูดิ ผมได้แข่งกับคันนี้ใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน นะครับโอเค เราจะต้อง ไปแข่งกับใครยังไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้ว่าผมได้คิวแข่งตอนไหนนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูก่อน แล้วเขาอาจจะให้เราแข่งก่อนก็ได้นะ เพราะว่าไอ้นี่มันคู่กันพอดีเนี่ย อันนี้ก็คู่กันพอดีนะ ผมคิดว่าเราน่าจะได้แข่งกับคันนั้นนะ <laughs> เอาแล้วทุกคน เอาแล้ว มา วันที่รอคอยก็มาถึงแล้วนะครับ วันที่เราจะไปแข่งนะครับผม ผมไม่ได้ใส่ยางแดร็กมาด้วยสิประเด็น แล้วมันต้องยังไงอะ อ๋อมันต้องขยับใช่ไหมอ้าว มันต้องขยับไป ให้ไฟมันแดงใช่ไหมถึงเส้นหรือยังเนี่ยน่าจะยังไม่ถึง เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วทุกคน ไปครับจังหวะนี้ครับยามาตั้มปั๊บโอ้โห ไปครับโอ้โหไปแล้วครับจังหวะนี้ใครจะนำครับใครจะนำครับอย่ามาตั้มแสงอย่ามาตั้มแสงแสงแล้วแสงแล้วแสงแล้วแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้อย่ามาตั้มอย่ามาตั้มอย่ามาตั้มแสงแสงแสงไอ้คันฟ้าว่าไงไอ้คันฟ้าว่าไงว่าไงว่าไงโอ้โหอย่ามาตั้มนำครับนำครับโอ้โห กูก็พากเป็นเรือยาวเลย <laughs> โอเค รู้สึกว่ามันสุดทางแล้วนะครับผมเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ เป็นไงพี่ รถมันเป็นยังไง <laughs> อ๋อมันให้วิ่งถึงแค่ตรงนี้นะครับระยะทางสั้นๆนะครับผม เนี่ยแค่ตรงนี้เอง มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับ แต่รถเราก็ เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่ <laughs> เอาเรื่องอยู่ เฮ้ยต่อไปคันสีเหลืองแข่งกันครับผม โอเคโอเคโต๊ะโต๊ะโอ้ <laughs> อะไรของกูเนี่ย กูเบรกอะไรของกูกูขับรถอะไรกูเนี่ย โอ้โหตายแล้ว จบข่าวเลย โอ้โหโคตรน่าอายเลยคือเบรกล้อล็อกอะแล้วแบบไปชนไอ้ตรงนี้ตายเฉย <laughs> โอ้ยอ่านเลย โอ้โหดูสภาพรถ เยินอีกแล้วกู <laughs> โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวข้างหน้าชนเนี่ย แต่ว่าถังน้ำมันหลุดนะครับผม <laughs> คิดว่าถังน้ำมันใส่เข้าไปใหม่ โอเค โอ้แย่แล้วจังหวะนี้ ต้องมาซ่อมรถอีกแล้วเหรอเนี่ย ตอนแรกว่าจะไม่ซ่อมนะครับ น็อตเบอร์11นะครับผมโอเค เดี๋ยวเวลา ซ่อมรถอีกแล้ว เฮ้ยผมไม่ได้ตั้งใจที่จะชนมันเลยนะแต่คือแบบ จังหวะเบรกอะแล้วล้อมันล็อกเว้ยล้อมันล็อกปุ๊บมันเลี้ยวไม่ได้ <laughs> แล้วรถแม่งก็แถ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  ตุ้มตายเลย โอ้โหโคตรน่าอายเลยครับ มาอย่างดี <laughs> มาตายแบบโง่ๆโอ้โหโคตรเซ็งเลย เลยต้องมานั่งซ่อมรถอีกแล้วนะครับ นี่มานั่งไขน็อตอีกแล้วเนี่ย เอาเนี่ย <laughs> อู้ยังอายเลยอ่ะ ไม่เคยเล่นเกมอะไรแล้วอายขนาดนี้มาก่อน <laughs> โอเคคันน็อตคันน็อต อย่ามัวแต่โม้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งไปดูดิรถสตาร์ทติดปะเนี่ย ถ้าไม่ติดนี่ฮาเลยนะ แบตยังมีอยู่แบตยังมีอยู่ ติดไหมเนี่ย ต้องติดดิ จังหวะนี้แล้ว ติดครับ แต่ว่าเสียงดังอย่างนี้น่าจะท่อหลุด ใช่แล้วท่อหลุด โอ้โคตรเซ็งเลย กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยตอนนี้มันน่ามันคือเราต้องขับมาใหม่ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวรถไปซ่อมก่อน เอารถไปซ่อมเครื่องก่อนแล้วกันโอเคครับมาใหม่อีกรอบนึงนะครับผม คราวนี้ไม่น่าจะพลาดนะ ไม่น่าจะพลาดแล้วนะครับ โอเค มาพร้อม พร้อมลุยพร้อมลุย คราวนี้ไม่น่าจะพลาดนะไม่น่าจะพลาดละ เมื่อกี้พลาด ก็เซ็งเลย ผมไม่อยากรู้มากเลยว่าไอ้สองคันเนี้ย มันจะแรงขนาดไหนนะครับ เสียงมันดังมากอะทุกคน เสียงมันดังมากไอ้สองคันเนี้ย มาแล้วมาแล้วทุกคนโอ้ยสองคันนี้แม่งเสียงแบบ เสียงมันดังมากอะ ดังแบบน่ากลัว มา อีกรอบหนึ่งนะครับผม ไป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  มาดูว่าเราจะสู้เขาไหวหรือเปล่านะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะต้อง burn ยางนะครับ อันนี้เรียกว่า burn หรือยัง <laughs> อ่ะ burn แค่นี้พอแล้ว <laughs> เดี๋ยวยังไม่ได้แข่งเลย เอา อะไรวะเนี่ย เอามันไปแล้วน่ะเอาไฟมันเพิ่งขึ้นเอง อะไรวะ ระบบเกมนี้แบบแปลกๆ ไปครับ ยาวไปยาวไป ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับแต่ว่า คือแบบ มันมาอย่างเงี้ย คือแบบมันไฟขึ้นปุ๊บแม่งปล่อยออกตัวเลยเว้ยคือผมแม่งยืนอันนี้ โอ้โหโอ้โห อันนี้เสียงโคตรดัง เสียงโคตรดังเลยครับเดี๋ยวเรามาดูคู่นี้ดีกว่าทุกคน มาดูคู่นี้นะครับว่า ใครนะ ใครจะเร็วกว่ากันนะครับผม นะมาดูคู่นี้ดีกว่านะครับโอ้โห <laughs> ผมว่านะ ผมว่าไอ้คันซ้ายมือชนะแน่นอน เพราะว่าเสียงเครื่องมันโหดมากทุกคน ไอ้นี่อะไปขี้เลย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โหโอ้โหจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้อุ้ยคันซ้ายมือไปโคตรเร็วไปโคตรเร็ว ไปโคตรเร็วแล้วยังไงครับ ยังไงครับเข้าเส้นชัยไปแล้ว อันนี้ยังเพิ่งมาอยู่เลย <laughs> อุ้ยโคตรแรงอ่ะ อุ้ยเครื่องอะไรวะเนี่ย โอ้โห คือเสียงเครื่องมันโหดมากครับทุกคน โอ้โหแน่นอนน่ะ ระดับความแรงนี่ต้องยกให้เขาเลยนะครับต่อไปใครแข่งอ่ะใครแข่งไม่รู้นะนี่เวลามีบอก 32.8 อันนี้ล่ะ อุ้ยอันนี้ 10.7 วิ่ง 211 โอ้โหไม่ต้องแข่งแล้วมั้ง <laughs> ไม่ต้องแข่งแล้ว เอาจริงๆ โอ้โหคือแบบไม่ต้องแข่งแล้วอะ คือรู้เลยว่าใครเร็วสุดอะ
Saatana.
เอาหลุด
Voi vittujen kevät.
อ้าวกูมาโผล่อะไรนี่วะเนี่ย <laughs> เอาสนามแดกหายอีกยอดเยี่ยม
Saatana.
ยอดเยี่ยมจริงๆเขาวิ่งไป211 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะใช้เวลา10 วินะฮะโอ้โห แรงจริงแรงจริง อันนี้คือเวลาของเรานะครับผมวิ่ง104 1.4 ไมล์17 วินะครับ เฮ้ยใช่เหรออันนี้ใช่ของเราปะเนี่ย Your time slip เนี่ยมันขึ้นว่าอย่างเงี้ยมันขึ้นว่า 17.09 นะครับ <laughs> คลาสโปรนะเนี่ย สุดยอดเลยว่ะ เฟี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้วครับเดี๋ยวเราต้องมาใหม่เพราะว่าสนามแดกมันไม่สปอนเนี่ย มาเอาใหม่กันอีกรอบนึงครับเอาใหม่นะฮะ รอบนั้นขอไม่นับแล้วกันเพราะว่าพลาดนะครับเมื่อกี้พลาดลุงเดี๋ยวผมขอแก้มือหน่อยนะลุงนะเดี๋ยวคราวนี้ผมจะเอาสัก15 วินะลุงนะ <laughs> ผมเปิดในตัดแล้วอะแล้วผมยิงในตัดแล้วมันไม่แรงเลยวะ หรือผมต้องปรับในตัดใหม่วะ ต้องปรับแบบไม่ต้องเยอะมั้ยปรับครึ่งเดียวพอ รู้สึกว่าฉีดเยอะรู้สึกรถมันก็ไม่วิ่งนะ นี่เดี๋ยวเราได้แข่งกับคันนี้นะครับ นี่เราได้แข่งกับรถเก่าคันนี้นะครับผม เก่าเหมือนเราเลยเนี่ย แต่ก็ดูท่าจะแรงอยู่
Haista vittu. Haista vittua.
<laughs>
Vitun tor.
พี่ผมมีอะไรจะให้อะพี่
Haista pas.
ผมเชียร์พี่อยู่นะพี่นะ
Haista pas.
<laughs> โอ้ดูไอ้สองคันนั้นมาอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว <laughs> ยังไม่ทันได้แข่งเลยไอ้นี่รถคว่ำ <laughs> ไอ้นี่รถคว่ำแล้วอะ ยังไม่ได้แข่งเลยทุกคน ดูดิ เอ้า รถคว่ำครับ เลือดเต็มเลยฮะ น่าจะตายนะครับผม แล้วดูรถนี่แบบยังค้างอยู่เลยเนี่ย เอายังไงเลยเนี่ย <laughs> ไอ้คันเหลืองรถชน <laughs> โอ้โห ดูคันนี้ดิ ดูยาง คือถ้าเทียบกับรถเราแล้วคือแบบ ผมยอมแพ้ดีกว่า
Saatana.
<laughs> ผมยอมแพ้เลยนะ ผมไม่กล้าวิ่งด้วยเลยอะ โอเคมา พร้อมลุยพร้อมลุยรู้สึกว่าอุณหภูมิรถเราก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย เอาเบรกมือลง โอเคครับ พร้อมลุยครับจังหวะนี้ ผมบอกเลยว่าผมชนะไอ้คันนี้ชัวร์ๆนะแค่ให้ไฟขึ้นก่อนวันนี้จะได้แข่งไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน บางทีมันอาจจะให้เรา burn ยางก่อนนะครับ burn ยางแค่นี้พอ โอเคครับเราจะคอยดูไฟนะครับผม ขยับให้มันไฟขึ้น โอเคอีกนิดนึง โอเคครับพร้อมลุย 3 2 1 go ไป โอ้โหในตัดไปทีดิ โอ้โหนี่ยิงในตัดแล้วดิเนี่ย เฮ้ยเอาเรื่องไว้คันนั้นน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหโคตรแรง เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  หม้อน้ำแตกหม้อน้ำแตก เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย โอ้สารพัดจะเจอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ว่าแล้วรถวิ่งไม่ออก หม้อน้ำแตก น้ำกระจายขึ้นมาเต็มเลย <laughs> โอ้เรียบร้อยเลยครับจบแล้วจบแล้วรถผมวิ่งต่อไม่ได้แล้วรถผมวิ่งต่อไม่ได้นะครับ แล้วใครจะแข่งกันต่อเลยเนี่ยเราวิ่งกี่วิเราวิ่ง20วินะครับความเร็วเฉลี่ยก่อนตอนเข้า56กิโลเมตรต่อชั่วโมง <laughs> นี่คันนี้วิ่ง 17.3 วิ่งไป127กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเสียดายว่าคือแบบ
Perkele.
รถผมมันพังก่อนน่ะเดี๋ยวค่อยมาใหม่ได้ไหม <laughs> เอารถไปซ่อมก่อนได้ไหมคืออุณหภูมิขึ้นเกินแล้วครับเมื่อกี้นี่ไง อุณหภูมิปาไปจะ130องศาซีแล้วครับดีนะเครื่องเราไม่ระเบิดก่อนนะครับผมเอาเดี๋ยวก่อนมันเหมือนมีอะไรหายไปนะทุกคน สายพานมันหายไปเดี๋ยวมันหายไปตอนไหนวะมันหายไปตอนไหนมันร่วงอยู่หรือเปล่า ดูสังเกตดูฮะ สายพานมันหาย <laughs> โอ้สารพัดจะเจอครับผม โอเคครับทุกคนแล้วผมก็กลับมาอีกรอบนึงนะครับมาอย่างบ่อยนะครับผม <laughs> มาดูว่ารอบนี้นะเราจะไปสู้เขาไหวหรือเปล่านะครับตอนนี้ผมก็ทำรถมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมแดกนะฮะ พร้อมแดกเต็มที่เลยนะครับเพราะว่าเรานั้นได้ทำการปรับแต่งรถของเรานะครับให้มันแบบว่าพร้อมที่จะแข่งแดกนะครับ อันดับแรกเลยก็คือ เราเปลี่ยนยางมาใหม่นะครับทุกคน นะผมใส่ยาง slick มาเลยนะ พร้อมที่จะแข่ง drag เลยตอนเนี้ย เป็นไงลุงเห็นรถผมแล้วมันเป็นไง นะแปลกใช่ไหมล่ะใช่แล้วผมเอาไปซ่อมมาแล้วผมยังไม่ได้ทำสีนะฮะ <laughs> มันก็เลยจะแปลกๆนิดนึงนะครับผม ก็เปิดเครื่องวิ่งแบบนี้เลยแล้วกันนะครับน่าจะระบายความร้อนได้ดีเนี่ย <laughs> ก็ประมาณนี้ทุกคน โอเคมาแล้วมาแล้วตัวแรงมาแล้วตัวแรงมาแล้วไอ้นี่ยังรอดไอ้นี่ยังรอด
Tää.
ไอ้นี่รถยังไม่ชน <laughs> โอ้แต่ไอ้คันเนี้ย ไอ้สองคันเนี้ยแรงมากครับ มันวิ่งแค่10 วิเองนะ เอาละครับทุกคนตอนนี้รู้สึกว่าลำดับนะครับจะรู้สึกว่าจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมนั่นก็คือว่า รู้สึกว่าคู่แรกนะครับจะไม่ใช่เราเนี่ย คู่แรกจะเป็น ไอ้คันเหลืองกับไอ้รถ คันออกสีฟ้าๆเนี่ยนะครับผม โอ้โหมาดูสิว่า ใครจะแรงกว่ากันนะครับ แต่ผมคิดว่านะ ไอ้เนี่ยแรงอยู่พอสมควรนะ ไอ้รถคันสีฟ้าเนี่ย มันแรงพอสมควรนะทุกคน แต่ก็ไม่รู้แหละต้องมาดูกันอีกทีนึงนะฮะว่า ใครจะเร็วกว่ากันนะครับ ถอยมาถอยมาถอยมา
Mene säkin kotiin.
<laughs> ถอยมาถอยมา
Vitun mulkku.
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะชนะนะครับสำหรับเจ้าสองคันนี้นะครับผม
No voi helvetti.
โอเค มาแล้วพร้อมลุยพร้อมลุย จังหวะนี้ครับ <laughs> ผมว่าคันฟ้าว่ะ แน่นอนเลย เอาละครับจังหวะนี้ครับที่ทุกวันไปนะครับออกตัวครับ จังหวะนี้ครับใครนำครับ ใครนำครับ ซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาเฮ้ยไอ้คันขวาชนะว่ะ ไอ้คันขวานำครับ โอ้โหนำโด่งเลยฮะ โอ้โห เอาเรื่องว่ะไอ้คันเหลืองอย่างแรงเลยนะครับผม นี่เรามาดูพี่ใหญ่กันดีกว่าทุกคน มาดูว่าพี่ใหญ่ของเรานั้น จะเร็วแรงทะลุนรกสักแค่ไหนนะครับผม ดูยางซะก่อน โอ้โหดูโช้คช่วงล่างอันนี้เหมือนทำมาใหม่เลยนะ สองคันนี้ไม่ใช่ขี้ๆนะครับบอกเลยดูท่อดูท่อ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเสียงโคตรดัง <laughs> แก้วหูแทบระเบิด รถแดกพันแรงม้าครับผม นี่มันคือการแข่งขันรถแดกพันแรงม้านะครับโอ้โหมันแรงจริงอะ เสียงเครื่องนี่แบบโอ้โหโหดมากนะโอ้โหสุดติ่งครับสุดติ่งกระดิ่งไก่ สุดจัดประหลัดบอกนะ โอ้โหคันนี้ผมว่าน่าจะ ราวๆพันแรงม้าได้อะเอาละครับมาดูครับที่ทูวันไปนะครับจังหวะนี้โอ้โห โอ้โห โอ้โหความแรงครับ โอ้โหไอ้สองคันนี้มันแรงมาก ดูระยะเบรกเขาแบบ โคตรไกล <laughs> โอ้โหแรงจริงแรงจริง แรงแบบเวอร์วังมากครับก็โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมก็สรุปเลยละกันนะครับรถผมไม่น่าจะชนะใครนะครับ เพราะว่าแต่ละคันนี่คือแบบแรงๆทั้งนั้นเลยเนี่ยแล้วดู มันเล่นอะไรกันเนี่ย โอ้โหโอ้โหไอ้นั่น burn ยางไอ้นั่น burn ยางโชว์แล้ว ไอ้พวกนี้ทำอะไรกันเนี่ย <laughs> มันชอตูดกัน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามและรับชมกันมาจนถึงตอนที่13นะครับผมขอบคุณจริงๆนะถ้าไม่มีทุกคนในวันนั้นก็คงไม่มีผมในวันนี้นะครับโอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะพลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again บ๊ายบายครับ